สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่สหกรณ์บริการหัตถกรรมผลิตภัณฑ์ไม้บ้านขวางจำกัดครับเรียกย่อๆว่าสหกรณ์ไม้บ้านขวางครับ นี่ครับกรอบรูปกรอบกระจกครับเพื่อนๆนี่ครับของฝากของที่ระลึกครับ หลายอย่างเลยครับกรอบป้ายกรอบชื่อครับกรอบรูปครับสนใจก็ติดต่อคุณอำนวยมิ่งอินได้เลยครับ 0895667249 ครับนี่ครับเป็นไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรก็สั่งได้ครับตัวเล็กตัวใหญ่ทำได้หมดครับ จากไม้สักนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เศษไม้ครับ นี่ครับเป็นไม้สักไม้ดีครับนะ ไม้ขนาดเล็กครับเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ครับ นี่ครับหรือจะเป็นลายลวดลายต่างๆครับลายกระจังครับ สั้นยาวลายตู้มีหมดครับลายกรอบรูปกรอบกระจกมีหมดครับนี่ครับลายสั้นลายยาวมีหมดครับมาใครต้องการก็มาหาซื้อได้ครับที่สหกรณ์บริการหัตถกรรมผลิตภัณฑ์ไม้บ้านขวางจำกัดครับขอบคุณที่ชมครับสวัสดี